ครับชื่อสมัคร์ กอเซ็มนะครับศึกษามาทางด้านมนุษยวิทยานะครับสนใจเหมือนกับตั้งคำถามกับความเป็นชายแดนแล้วก็ความเป็นร่างกายของแรงงานนะฮะแล้วก็ความเป็นพลเมืองเรื่องเกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างนี้ด้วย
พี่สมัครนิยามคำว่าแรงงานยังไงบ้างคะ
แรงงานเนาะจริงๆเรามองว่าแรงงานมันจะเหมือนกับเป็นทักษะมันไม่ควรจะมีข้อจำกัดมันมีความอิสระของมันอะเรารู้สึกอย่างนั้นนะไม่ควรจะถูกกำกับ ด้วยเงื่อนไขอะไรแบบ ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะฉะนั้นคนสามารถที่จะสามารถ create ทักษะที่ตัวเองมีใช้เป็นแรงงานปัจจุบันเนี่ยที่เป็นคนแรงงานข้ามชาติเนี่ยเขาเข้ามาทำงาน sex work เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีเทาฉะนั้นพอเป็นพื้นที่สีเทามันก็เลยเปิดให้เขาสามารถเข้ามาทำอะไรที่มันไม่ได้ถูกข้อจำกัดในการทำเป็นแรงงานในรัฐไทยจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับประเด็นมันเหมือนกับหลายๆพื้นที่อย่างชายแดนมันก็จะมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้การเป็นแรงงานมันไม่สามารถไปด้วยกันได้กับระบบการจัดการของรัฐการเลือกมาทำงานนี้มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งมันอาจจะ ต่างไปจากสมัยก่อนที่เราพูดเรื่องการค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะสมัยนี้มันคือทางเลือกมันเป็นช้อยของเขาอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นการถูกจำกัด เขามีเสรีในการที่จะเลือกทำงานตรงไหนที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยฮะทำไมถึงเป็น sex work ที่เป็นผู้ชายมันก็เป็นการตั้งคำถามกับการศึกษาเรื่องเพศสภาพที่มองว่าจริงๆแล้วความเป็นชายมันถูกสังคมมันสร้างมาแบบไหนอะไรเงี้ยคาดหวังแบบไหนฉะนั้นความเป็นชายของผู้ชายกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่เราศึกษาแบบเขาก็เจอคำถามกับตัวเองเยอะอะหลายๆคนก็มีครอบครัวเป็นเขาเรียกเป็นชายแท้อะไรเงี้ยแต่ต้องมาทำงานที่ทำให้ความเป็นชายของเขามันต้องตั้งคำถามใหม่หรือต้องถูกเอาเป็นสินค้าขึ้นมาอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาจะจัดการยังไงเราอาจจะเห็นความเปราะบางของความเป็นชายจากการดูเรื่องกรณีนี้ด้วยก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้พี่สมัครคิดยังไงบ้างกับภาพจำแรงงานในสังคมไทย
ปัญหาคือสังคมไทยก็ยังใช้คำสองแบบในการเรียกคนที่เป็นแรงงานจากที่ไม่ใช่คนไทยเนาะ
อืม
ก็คือคำว่าแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างชาติ
อืมอืม
แค่อันนี้สั้นๆว่าทำไมเราถึงต้องเรียกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันกลับมาตั้งคำถามกับคำว่าแรงงานนั่นแหละว่าจริงๆแล้วมันใช้อะไรเป็นมาตรฐานในการที่จะนิยามภาครัฐเองก็ยังใช้คำสองคำนี้สลับกันไปมาตลอดเมื่อพูดถึงซึ่งเรามักจะไม่มองแรงงานจากสมมติแรงงานจากฟิลิปปินส์ที่เราก็จะเรียกเขาว่าแรงงาน ต่างชาติจริงๆคำถามที่นิทรรศการนี้ที่น้องสนใจว่าเส้นของมันเป็นแบบไหนมันอาจจะเป็นเส้นตรงไปเลยก็ได้เส้นตรงไหนที่ทุกคนก็จะเท่ากัน ในทางที่เป็นแรงงานแต่มันอาจจะเป็นเส้นที่ไม่เหมือนกันในฐานะที่มันสามารถที่มาสามารถ create ได้สามารถเป็นเส้นที่คนสามารถเลือกที่จะวางเส้นตัวเองแบบไหนมันอาจจะเส้นตรงหรือมันอาจจะเป็นเส้นแบบ queer ที่มันไม่ได้ชัดเจนหรือมันแบบสลับไปมาอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนเส้นการใช้ชีวิต ของคนที่เป็นแรงงานที่เราสนใจด้วยเหมือนกันว่า ในการย้ายเข้ามา การเข้ามาทำงานตรงนี้หรือเขาเข้ามาอยู่นานๆในฐานะที่เขาเป็นแรงงานต่างชาติเนี่ยมันก็เจอคำถามในตัวเขาเองหลายอย่างยิ่งมาทำงานที่เป็น sex work ด้วยนะฮะมันก็จะมีคำถามกลับมาหลายๆครั้งที่เรามักจะไม่ได้สนใจว่าจริงๆแล้วชีวิตต่อไปของเส้นของเขาจะเป็นยังไงต่อการมองเรื่องแรงงานมันอาจจะต้องมองไม่ได้มองแค่จุดเดียวที่เขาอยู่
อือฮึ
ที่เขาทำงานอยู่อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมองกว้างๆซึ่งเราก็รู้สึกว่างานที่เรา ทำโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นงานมันก็เหมือนเป็นงานวิจัย เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ ศิลปะเป็นตัว วิธีในการเก็บข้อมูลของเราอะไรเงี้ยฉะนั้นก็เห็นว่างานมันก็จะไม่ได้
อือฮึ
complete ไม่ได้แบบเสร็จสมบูรณ์มากอะไรเงี้ยมันเหมือนการทำนิทรรศการนี้มันก็จะเป็นการชวนให้คน เขาเรียกว่าอะไรตั้งคำถามหรือคุยเนาะมากกว่าที่จะแบบเสพมันหรือตีเส้นมัน
ตีเส้น เริ่มมาทำงานศิลปะได้ยังไงคะแบบ
ตอนนี้มันเหมือนกับว่าในทางคนที่ทำงานศิลปะอยู่แล้วก็สนใจ การทำงานทางสังคมใช้วิธีการเก็บข้อมูลแบบวิจัยอะไรเงี้ยมันก็มีการสนทนากันอยู่มาตลอดทำให้เราก็ได้เจอคนที่ทำงานศิลปะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้การทำงานภาพมันทำงานพอสมควรมากกว่าการทำงานที่เป็นเอกสารหรือเป็นงานข้อเขียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราอยากจะออกมาเรียนรู้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยฮะการทำงานของเรามันก็จะมีจุด
อืม
ตำแหน่งที่มันไม่เหมือนกับศิลปินที่ทำงานแบบ Visual Art ปกติอะไรเงี้ยฮะเราก็เหมือนกับพยายามดึงความเป็นมนุษยาที่เราเรียนมากับการทำงานไอเชิงศิลปะอะไรเงี้ยว่ามันสามารถเกื้อกันยังไงได้บ้างเพราะว่าเราเชื่อว่าศาสตร์แต่ละอันมันก็ใช้สับเปลี่ยนเอามาหยิบยืม
อือฮึ อืม
มาใช้ทำงานได้ด้วยแล้วก็มันก็อาจจะเป็นแบบว่าเห็นการข้ามของศาสตร์ของประเด็นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เชื่อว่า
อือฮึ
นิทรรศการนี้มันก็จะมีประเด็นหลายๆเรื่องทางสังคมเรื่องความรู้หลายๆเรื่องที่ทุกคนเข้าใจว่าน่าจะเอามาคุยกันได้หลายอย่างด้วย